นี้อย่างเป็นทางการแล้ว Your Girl
เบิกเปิดตัวอย่างเป็นทางการสักที Your Girl ค่ะ
เป็นไงบ้างมันบอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างคะสำหรับเอ็มอัลบั้ม
ค่ะ อัลบั้มนี้ใช่ไหมคะอัลบั้มนี้ก็พูดถึงการรักตัวเองค่ะเป็นการแบบว่า เรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองไม่ว่าจะแบบข้อดีข้อเสียแล้วก็ใจเย็นๆกับตัวเองแล้วก็เป็น message ที่
อืม
วีว่าวีอยากให้ทุกคนรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็อย่าเอาตัวเองไปวัดกับไม้บรรทัดของใครค่ะวัดที่ความพอใจของตัวเราเองค่ะ
อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เราตั้งเอาไว้เลยตั้งแต่เริ่มต้น
เห็นหลายๆเพลง
เอาจริงๆ คือตอนเริ่มต้นอ่ะมันมาทางนี้แหละแต่เรายังไม่ได้เคาะออกมาว่ามันเป็น self love ขนาดนี้แต่เรารู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับการที่เราแบบ ทำอย่างมีความสุขแล้วเราอยากให้ทุกคนได้รับความสุขจากอัลบั้มนี้เราตั้งโจทย์ไว้ว่ามันคืออัลบั้มแห่งความสุขอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยเริ่มค่อยๆ แตกออกมาแล้วมันเลยชัดเจนว่าอ๋อมันเป็นการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองค่ะ
อืม
แต่ละเพลงนี่ story นี่มาจากตัวเองล้วนๆเต็ม
แต่ละเพลงค่ะ
ค่ะ
เออ
อัลบั้มเอาจริงๆว่าเราก็เลยรู้สึกว่าการแต่งจากตัวเองมันก็ง่ายแล้วก็ความคิดเห็นของเราเองอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
แต่งออกมาค่ะแล้ววีคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ร่วมอยู่แล้วกับเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะแบบมีเรื่องอกหักการออกมาจากความสัมพันธ์หรือแฟนเก่านิสัยไม่ดีหรือการที่จะแบบว่าเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีคนดีๆรอบตัวไม่ว่าจะเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
โดน อืม
เหมือนได้ปลดปล่อยนะเหมือนได้ปลดปล่อย
ถือว่าเป็นการ
ใช่ค่ะ
ถามว่าก่อนจะมา
ถือว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเราไปเลยเนอะในตัวสำหรับอัลบั้มนี้
ใช่ค่ะเรื่องราวของเราแล้วก็วีหวังว่ามันจะเป็นเพลงของคนอื่นด้วย
เออ
กลับมาเป็นอัลบั้มขนาดนี้นี่คาดหวังขนาดไหนคะว่าเต็มๆเลย10เพลงเนี่ยวี
ก็ถ้าไม่หลักถ้าไม่ฟังก็จะเสียใจ
เออพรุ่งนี้
<laughs> อัน นี้บอกวอเตอร์ใช่ไหม
MV มาแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ MV มาแต่ว่าวันนี้
เอออย่างเป็นทางการ
6 โมงเย็นค่ะจะแบบอัลบั้มออกมาทั้ง10เพลงเลย
จ้ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะอ่า
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะออกมาเป็น10เพลงนี้
จริงอืม
ก็จริงๆวีเริ่มมีไอเดียเนี้ยตอนประมาณหลังปีใหม่ของเขาเรียกเริ่มต้นปี 2021อะค่ะก็เกือบจะ2ปีเต็มๆละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงวีภูมิใจขนาดไหนเพราะว่านี้ถือเป็นอัลบั้มไทยอัลบั้มแรกเลยของ
เพลงไทยเออ
ใช่ค่ะ
ในชีวิตด้วย
ภูมิใจมากค่ะดูไม่ออกหรอคะ
อืม <laughs>
<laughs> คืออยู่บนเวทีนี่หนูแบบภูมิใจมากแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเราเก่งเนาะเพลงเราเพราะจังอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่า
เออ
อยากให้ทุกคนลองไปฟังเพราะคิดว่ามันเป็น เพลงที่ให้กำลังใจคนได้เยอะเลยไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ไม่ว่า จะอยู่ในมูดแบบไหนวีรู้สึกมันฟังเพลงนี้ได้แล้วมันก็จะสามารถ uplift คุณได้แน่นอน
อืม
ที่สำคัญอัลบั้มนี้มาแบบวีโยกได้ทั้งอัลบั้มเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงที่สนุกสนุกค่ะเต้นได้
เออ
แดนซ์หมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
โยกได้
เหรอคะ
ค่ะ
เออ
อาจจะไม่ใช่ตืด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 อะไรอย่างนั้นแต่ว่าวีเชื่อว่ามันเต้นด้วยกันได้แล้วก็
อ่า
อยากให้มาสนุกกันที่คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาวีฝากอีกสักที่หนึ่งสำหรับอัลบั้มนี้แล้วก็ MV ที่จะปล่อยพรุ่งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะก็ฝากนะคะอัลบั้ม Your Girl นะคะปกนี้เลยก็จะปล่อย ให้ทุกคนได้ฟังแล้ว
ค่ะ
ในทุก streaming platform เลยแล้วก็สามารถดู MV นะคะระวังเสียใจได้ในวัน
อืม
ที่1
หนึ่ง
พฤศจิกาไม่รู้ว่าออนวันไหน1พฤศจิกานะ
ค่ะ
เออ
คะที่จะสามารถดูได้เลยแล้วก็ ไปปั่นวิวกันเยอะๆเลยค่ะฝากด้วยค่ะเป็นอัลบั้ม
เออ
อืม
ที่ตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้คนสนุกไปด้วยกันเพราะว่าตอนทำสนุกมาก
อ่า
ตอนฟังเลยอยากให้สนุกด้วยกันค่ะ
อ่า
ค่ะเอาวีก่อนหน้านี้เห็นบ่นเหนื่อยตอนนี้หายเหนื่อยไหมคะวันนี้
ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ
อ่
เออ
แบบคุ้มเหนื่อยมากค่ะ
า <laughs> ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นหลายคนเป็นห่วงเลยพอโพสต์อันนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเหนื่อย
<laughs> เออก่อนหน้านี้ อืม
อ๋อจริงๆไม่มีอะไรหรอกค่ะหนูอะรู้สึกว่าหนูเหนื่อยเพราะว่าหนูเหนื่อยสวย
เออ
อืมสวยจนเหนื่อยเหรอ
เออสวยจนเหนื่อยใช่คือหนูรู้สึกว่า
เออ
เออ
มันหน้าหมั่นไส้มาก
อะไร
ได้เลย
คือ
ทำให้เรา
ได้เลย
คือหนูแค่รู้สึกว่าจากทุกอย่างที่เราต้องทำเราแบบโอ๊ยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเลย
อืม
แต่ทำไมเราต้องมาสวยอีกวะอย่างเงี้ย
เออ
มันแบบนึกออกไหมว่ามันต้องมานั่งแต่ง
อืม
อ๋
หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมฉันจะแบบ
อ
เธอจะคาดหวังให้ฉันสวยตลอดเวลาเหรอเป็นไปไม่ได้เพราะว่าฉันทำงานฉันอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้แล้วก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
เอ้ยเหนื่อยจะสวยแล้ว
เออมันมีเรื่องกระทบจิตใจอะไรหรือเปล่าเออ
มันไปเจออะไรมามันไปเจอคอมเมนต์อะไรมาเออ
ค่ะมันไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรเลยวีแค่รู้สึกว่าหลายๆครั้งเราแค่แบบเหมือนอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าการต้องนั่งอยู่เฉยๆแต่งหน้ามัน
อืม
อืม
ทำให้เราแบบเฮ้ยเสร็จได้ยังอะ <laughs> อย่างเงี้ย
อื ม
แค่นั้นเลยเออเราก็แบบว่ารับอารมณ์ตัวเองก็แบบเป็น
อ๋อ
อืม
ประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เหมือนกับเหมือนความแบบเป็นดาราอย่างเงี้ยมันจะต้องมีความแบบติด
เออทุกอย่างมันถาโถม
คลิปลุกคลิปลุกตลอดอย่าง
สวยอะไร
เออคือ
เงี้ยเหรอ
ต่าง
เออใช่เราแค่รู้สึกว่าคนเรามันไม่ได้จะต้องแบบ live up to expectation ของคนอื่นตลอดเวลาเราเลยบ่นว่าแบบ
ๆอืม
ฉันไม่อยากสวยตลอดเวลาขนาดนั้น
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ feel แบบเบื่องานเบื่อทำงานเยอะจนเหนื่อยอะไรขนาดนั้น
ไม่ไม่คือ เราสนุกแล้วเราก็เหนื่อยแต่เราแค่เรารู้สึกว่า เอ้ยแบบ
เออ
อืม
ไม่แต่งหน้าได้ไหม
อย่าคาดเออมันเป็นความว่าฉันทำ1
อย่าคาดหวังกับฉัน
2 3แล้วอ่ะไม่ฉันไม่ทำ4 5ได้ไหมเธ
เออเออ
อจะคาดหวังให้ฉันดูดีตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
า
อยาก
แหละค่ะ
วีอยากลองฉีกไหมถ้าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วแบบหน้าสด
หน้าสด
หน้าสดเลย
เคยคิดเหมือนกันเพราะว่าขี้เกียจแต่งแล้วก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือจะแกล้งทำมันบอกว่าอุ้ยวันนี้ลืมเอากระเป๋าเครื่อง
อืม อืม
สำอางมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ใจไม่ถึงค่ะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวภาพที่เผยแพร่ออกไปเนอะ
<laughs> ก็แต่ สุดท้ายก็ยังอยากสวยอยู่
เออมันจะตราตรึงเนาะสุดท้ายแล้วเนาะมันจะอยู่ในโซเชียลตลอดไปเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะแต่วีว่าเราก็หน้าสดโอเคอยู่เราผิวดี
เอ
เออ
เออค่ะ
แต่เราสวยดีกว่า
อลองดูลองดู ลองดู
อืม
ค่ะ
พี่เชียร์เย็นนี้เลยเนี่ย
สักเพลงหนึ่งไหมล่ะเออ
เอ้ยอย่าเลย
อ่ะรีมูเวอร์เข้ามาได้เลย
เพลงแรกไหมล่ะเพลงแรกลบหน้าก่อน
ยัง
เออ
หรือเพลงสุดท้าย
เออ
ก็พรีเซนเตอร์รีโมเวอร์ยังไม่มีนะคะ
อ่าหรือว่าจะโชว์ล้างหน้าตรงนี้เลย
อ่า
เออ
เออ
ตรงนี้ไปเลย
คุณพี่ให้เกียรติช่างแต่งหน้าหนูก่อน
คุณพี่อ๋อเหรอเหรอเดี๋ยวไม่คุมแล้วเนาะเออ
ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อย
ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยนะ
ก็วันนี้ให้สวยหน่อยวันนี้แบบเป็นวันของเรา
เอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
เอออ่ะแต่ความ
า
ใช่ค่ะ
คิดนี้มันเริ่มหายไปยังตอนนี้หรือว่าก็ยังคงอยู่
ก็มันไม่ได้เป็นความคิดจริงจังอะไรขนาดนั้นแหละมันก็แค่แบบว่าเออเราคุยกันเล่นๆกับแบบทีมช่างของเราว่าแบบเฮ้ยยังไม่เสร็จอีกแบบไม่อยากแต่งแล้วอยากแบบอยากนอนอยากอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืมอืม
มันเป็นความรู้สึกนะตอนนั้นๆของเราแค่นั้น
ใช่ซึ่งมันก็เป็นความแบบโอ๊ยสวยเหนื่อยจะสวยละแบบเป็น
อ่ะ
เออ
โจ๊กแบบข้างในของเรากันเองแต่วีรู้สึกว่ามันสะท้อน
อืม
อืม
ถึงสังคมเราด้วยว่าแบบมันเป็นเรื่องของแบบ beauty norm บางอย่างที่แบบ
อืม
คุณ expect ให้ผู้หญิงทำหน้าที่นู่นนี่นี่นั่นแล้วคุณยัง expect ให้เราดูดีจากทุกอย่างที่เราทำทั้งที่แบบสิ่งที่เราเจอคือแบบ พายุหมุนขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามันเป็นผู้หญิงมันก็เหนื่อยเหมือน
อืม
อืม
กันแล้วก็แบบมากกว่านั้น
อืม
อืม
so แบบ ไม่ต้องมาจัดกันนะจ๊ะอย่างเงี้ย
กับ
อืม
มากกว่า
คุณเก้าเขาเข้าใจไหมคะว่าแบบเออวันบางวันเราอาจจะไม่ได้สวยมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดว่าหนูสวยตลอด
ฉันชอบในความมั่นใจ
สดเออวี
หน้า
ของเธอ
เลิศอ่ะ
สดก็สวย
เออ
เขาพูดจริงๆเขาพูดจริงๆค่ะ
เออ เออ
เออยังไงก็สวยในสายตาเขาแหละ
เออ
ตาบอดแหละค่ะ
อืม
<laughs> แบบความรักทำให้คนตาบอด
เขาตาถึงเขาตาถึงเขาตา
ค่ะ
เอ
ถึงเออ
ใช่ค่ะ
อ
แล้วส่วนจากภายในไงไป
เอาวีวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไง
เอออ่ะวัน
ค่ะ
บ้าง
เกิดของน้องเก้า
วันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิด
ของเก้า
อ๋อใช่ค่ะวันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ยังไงเลยก็แบบ
ของเรา
happy birthday ไป
อืมมี
ค่ะ
คุณมีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะ
เซอร์ไพรส์ยกเค้กหรืออะไรยังไงบ้าง
เซอร์ไพรส์คือหนูเซอร์ไพรส์หนูตอบไม่ถูกเลยหนูไปคาดหวังให้เขาทำนู้นทำนี้หนูไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย
อ่า
เอา
อ๋อ
คือหนูก็อ่ะเราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบซื้อข้าวมากินด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบเป็นอะไรธรรมดาธรรมดามากๆจริงๆก็
อ่า อืม
อยากจะชวนว่าแบบเอ้ยไปกินข้าวข้างนอกไหมแต่ว่าวันนั้นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราหาโอกาสวันอื่นเอาก็ได้เดี๋ยวค่อยมาชดเชยแล้วก็อย่างของขวัญวันเกิดอะวีอะเล็งไว้แล้ววีไม่รู้ว่าวีจะซื้ออะไรให้ดีเพราะว่าไม่นานมาเนี้ยวีเพิ่งซื้ออันนู้นอันนี้ให้
อืม อืม อืม
แล้ววีก็รู้สึกแบบโจทย์ยากแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆเออ
มันครบมันครบหมดแล้ว
อืม
ใช่มันซื้อไปแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรให้ต่อดีก็เลยแบบเริ่มลองถามว่าแบบอยากได้อะไร
เออ
อืม
เขาก็แบบเออไม่อยากได้เลยเลยอยากได้เวลา
แล้วเขาว่า เอ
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 อเราให้
อซึ่งเรา
อ
เขาได้ไหมล่ะ
ให้เขาได้ไหม
ให้ได้ค่ะรอปีหน้าแป๊บเดียวอ่ะเรา
เออ
ช่วงนี้คิวเต็มถึงธันวาแล้ว
เออ
ปีหน้าให้เลย
เออ
ได้กินข้าวมีโอกาสได้กินข้าวด้วยกัน
มีโอกาสได้กินข้าวแน่นอนเดี๋ยวไปหาเวลาเออจูจีกัน
เออ
แต่
เออ
แต่ว่าอืม
สรุปว่าของขวัญก็คือจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วให้เวลาเลยใช่ไหมตั้งใจละ
ค่ะก็ไม่ก็เดี๋ยวจะมีชิ้นเป็นอันแหละแต่เราแค่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวลากไปเลือกด้วยเลยละ
อ๋
อ่า
กันใช่ค่ะ
อ
จริงๆแล้วสิ่งสำคัญสุดคือเรื่องของเวลาเนาะตอนนี้พี่ก้าวเขาเข้าใจไหมก้าวเข้าใจ
ทั้งคู่เลย
เข้าใจเข้าใจค่ะวิว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องของแบบ
กับเราไหม
intention ด้วยแหละเรารู้ว่าแบบเอ้ยเธออาจจะไม่มีเวลาซื้อนะแต่แบบรู้ว่าแบบยังไงก็
อืม
ไม่ได้รักน้อยลงอะไรเงี้ยเออค่ะ
เออ
ใช่
ความรักครั้งนี้ก็
น่าหวั่นไส้ใช่ไหมคะ
น่าร
เหม็นเออ
ัก
ไปได้สวยเนาะคู่เรา
เออ
คิดว่านะคะแล้วก็ลองดูไปวิว่าไปได้สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาค่ะ
อืม
เอ
เอ
ใช่
อ
อ
มาลงล็อก
มันก็เหมือนเพลงล่าสุดของเรานะ
มาลงตัวพอดี
โอ้โหขยี้มากเลย
เหมือนเพลง
เออ
ค่ะก็
ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข
ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขค่ะ
ให้เขาเป็นโนหนึ่งเลยเหรอตอนเนี้ย เขาคือ ranking อันดับหนึ่งเลยเหรอในชีวิตเรา
ranking หมายถึง
ที่ความสุข
เออความสุขที่สุดตั้งแต่มีความรักมาเนี่ยน้องวี
อันดับ
ใช่ใช่ค่ะกล้าพูดว่าอย่างนั้นเพราะเราก็ไม่เคยคบใครนานขนาดนี้มาก่อนแล้วก็
ว้าว เออ
รู้สึกว่า เออมันเหมือนมันไม่ได้ต้องยากขนาดนั้นนะความรักมันง่ายมากๆแล้ววิก็เลย
อืม อืม
เออมันเลยเป็นความรู้สึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองความรักที่ดีอะไรเงี้ยซึ่ง
อืมฉันอืม
เราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะ last ขนาดไหนแต่อย่างน้อยแบบวันนี้มันดีมันก็แบบดีมากๆแล้วค่ะ
อ่าอ่า เสน่ห์อะไรที่มันทำให้แบบว่าเรากับก้าวถึงรักกันขนาดเนี้ยค่ะแบบหมายความว่าเราก็ไม่ค่อยมีข่าวมีทะเลาะง้องแงงกันอะไรให้มันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยคู่เราอ่ะดู happy มาก
ก็น่าจะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันด้วยเออมันเหมือนมันมี
อืม
sense ของความแบบเออเพื่อนกันแล้วก็คุยกันเข้าใจกันอะไรถ้ามีอะไรเราไม่เห็นด้วยตรงกันเราก็คุยกันมากกว่าค่ะ
อืม คุยคุยเคลียร์กันด้วยเหตุผลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
บางอย่างก็มีอารมณ์ก็ยอมยอม
บ้างก็ต้องเข้าใจรอบเดือนเราด้วย
ก็ยอมยอมหน่อย
คือให้เขายอมเราหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออบอกรักเก้าออกสื่อได้ไหมคะ
อุ๊ย
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยเออ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววี
ยัง
เผื่อเคลิ้มให้เธอ
พูดมาขนาดนี้
ก็บอกไปเอ้ยอุ๊ยไปหลุดแป๊บนึง
วีพูดมาขนาดนี้แล้วนะ
เออดูสิ
ก็ พูดไปแล้วนะวันเกิดก็เขียนแบบ love you อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
นี่ บอกรักกันบ่อยไหมจำเป็นไหมต้องบอกรักกันบ่อย
ถามงี้เลยเหรอ
อ่า
เอออย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะที่มาในวันนี้ <laughs> เหมือนแบบขอบคุณงานแต่งเลย
เอ้ย
ไม่แต่ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะคะใจเย็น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 
ยัง เปิดเองด้วยนะเราอ่ะ
เออเออจริงค่ะก็นั่นแหละค่ะก็พูดเรื่อยๆค่ะแล้วก็แบบว่า
เออ
วีเองเป็นคนที่แบบเหมือน ภาษาความรักของวีคือการแบบแสดงออกและการพูด
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นคนรอบตัววีไม่ว่าจะแบบแฟนคลับวีหรือก้าวเองหรือเพื่อนวีครอบครัวอะไรเงี้ยวีก็จะพูดตลอดแบบลอยๆขึ้นมาก็รักจังจุ๊บๆอะไรเงี้ยคือวี
า
อืม
พูดเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
อืมโอเคค่
ค่ะ
คุณ
ะ
ขอบคุณนะ